สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยใน Just Ask นะคะ แล้วก็มีคำถามเรื่องของคำที่ออกเสียงคล้ายกันค่ะ ถามมาว่า realize กับ real life มีความหมายแตกต่างกันอย่างไร สองตัวนี้นะคะออกเสียงคล้ายกันมากเลยค่ะ แต่ว่าความหมายแตกต่างกันนะคะ realize นะคะ มันจะแปลว่าทำให้ตระหนักถึงความเป็นจริงค่ะ น้องๆ ถ้าเมื่อไหร่เห็นตัว I Z E นะคะ หรือว่า E F I I F Y ลงท้ายคำไหนแสดงว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นกริยาค่ะ แปลว่าทำให้นะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเป็น E F I นะคะ unify หมายถึงทำให้เป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวค่ะ จะเห็นคำว่า uni นะคะ คงคุ้นๆว่าตัวนี้เนี่ยแปลว่าหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็นึกถึง unicorn ก็ได้ค่ะ แปลว่าม้าที่มีเขาเดียวแบบนี้แหละค่ะ เมื่อใช้ realize เป็นกริยาเนี่ยแสดงว่ามันผัน tense ได้นะคะ พี่นุ้ยก็จะขอยกตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ I have just realized that I can learn a lot from English Breakfast นะคะ พี่นุ้ยใช้ has have บวกกริยาช่องที่ สาม นั่นก็คือ present perfect ค่ะ เราจะใช้ tense นี้นะคะ ก็ต่อเมื่อมีการทำกริยาอย่างหนึ่งมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หรือว่าทำกริยานั้นแล้วจบลงแล้ว แต่ว่าเรายังรู้สึกถึงผลของการตระหนักนั้นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะคือคำว่า real life คำคำนี้เนี่ยก็คือเป็นการเอาคำนามก็คือคำว่า life ที่แปลว่าชีวิตมาขยายด้วย adjective ก็คือ real ค่ะ real life หมายถึงชีวิตจริงนะคะ ดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Real life is a sad story แปลว่าชีวิตจริงนั้นเศร้าค่ะ เป็นเรื่องเศร้านะคะ สังเกตนะคะ real life เนี่ยเมื่อมันเป็นคำนามก็สามารถวางเป็นประธานของประโยคได้ หรือว่าเป็นกรรมของประโยคก็ได้ค่ะ พี่นุ้ยขอแถมนะคะ เวลาแต่งประโยคเนี่ยน้องต้องดูหน้าที่ของคำให้ดีค่ะ อย่างเช่นคำนี้ reality เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความจริงค่ะ Reality is painful สังเกตนะคะ เมื่อเป็นคำนามความจริงสามารถวางเป็นประธานหรือเป็นกรรมได้ค่ะ ความจริงนั้นเจ็บปวดค่ะ และคำที่สองนะคะ เป็นคำว่า really เมื่อลงท้ายด้วย ly เห็นชัดๆเลยค่ะ ต้องเป็น adverb แน่นอน adverb นะคะ แปลว่ามันสามารถใช้ขยายกริยาก็ได้ หรือขยายคำที่จะบอกระดับก็ได้ค่ะ Reality is really painful ตรงนี้นะคะ พี่นุ้ยเอาคำว่า really มาขยาย adjective คือ painful จะแปลว่า ความจริงนั้นเจ็บปวดมากๆค่ะ เจ็บปวดจริงๆ อย่างแท้จริงเลยนะคะ ก็ใช้ really เพื่อบอกระดับค่ะว่าเจ็บปวดมากมายค่ะ เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีเรื่องให้เราสับสนกันตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสับสนจนกระทั่งเป็นปัญหา แล้วก็อย่าลืมส่งมาหาพี่นุ้ยได้นะคะ ที่นี่ค่ะ English Breakfast at thai p b s dot or dot th ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถติดต่อกันผ่านทาง Facebook ได้อีกค่ะ นั่นก็คือ
มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี บี แกง
สำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ